พี่ก๊อตมีที่ไหนแนะนำเกี่ยวกับลบรอยสักไหม
เอาพี่เพิ่งสักให้เราไปเพิ่งแก้รอยสักให้อย่างดีเลย FC กรีดการ์ดกันเต็มไปหมดจะมาลงมาลบอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ให้ลูกชาย
อ๋อ เอาทำไมถึงอยากลบอ่ะ
ก็จะเปิดเทอม
สมัครเรียนใหม่อะไรเงี้ยมันดูไม่ดีแต่ตัวเล็กกันนะ
อืม อืม อืม
มันก็โตแล้วเนาะ
อืม อืม
ก็ พี่มีที่ดีๆที่หนึ่งแนะนำคือเป็นไอ้นี่เลย เบอร์หนึ่งของเอเชียนี่เลย แบบว่าอย่างดีเลยอะและราคาถูก ราคาไม่แพงเริ่มต้นที่1,000
อืม
อืม มันเป็นคลินิกในกรุงเทพในกรุงเทพมีหลายสาขา
ที่ไหน
เลือกได้ถ้าใกล้ใกล้สระบุรีบ้านเราก็น่าจะ
อ๋อ
รังสิต
อ่า
ใกล้ๆเออ
โอเค
เดี๋ยวพี่พาไปไหม
โอเคไป
ก็เดี๋ยวพี่ไปกรุงเทพพอดีเดี๋ยวแล้วพี่ทักหาเรา
โอเค โอเค
ก็ไม่ติดอะไรเนาะ
ไม่ติดไปเลย
เป็นของ เขาชื่อว่า Dr.TATTO อะไรเนี่ย Dr.TATTOF เดี๋ยวก็
อืม
ลองไปดูแล้วก็เขาก็จะมีพวกยาชามีอะไรอย่างดีเลย
อืม
สะอาดปลอดภัยหมอทำเป็นของหมอเลย
โอเค
แบบว่าตรงจุดเลยอะแบบว่าลบตรงจุดเลย
โอเค
เอออย่างดี
โอเค
แล้วเยอะไหมของ
หน่อยนึงหลังมือกับต้นคอ
สองที่
อืม
เออเออเออน่าจะไม่ยากหรอกมั้งสักมือใช่ไหมไม่ได้สักเครื่อง
ประมาณนั้น อืมใช่
ถ้าสักมือยิ่งง่ายเลย
อืม
เพราะว่าเป็นเลเซอร์มันก็ลบง่ายขึ้น
โอเคพาไปด้วยนะ
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าคลินิก Dr.TATTOF แล้วนะครับ คลินิกเนี้ยไม่ต้องกังวลคือเขาเป็น ที่หนึ่งของเอเชียแปซิฟิกแล้วในเรื่องการลบรอยสักเนี่ย คือไม่ต้องห่วงแต่ถ้ามีอะไรตอนนี้ผมก็สงสัยอยู่หลายเรื่องนะเดี๋ยวค่อยไปปรึกษาหมอข้างในกันตอนนี้พวกน้องก็สงสัยกังวลหลายๆอย่างดูหน้าเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปปรึกษาหมอข้างในกันดีกว่าไป สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพงศ์จิวรวงศ์นะครับ ก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผิวหนังแล้วก็เลเซอร์ที่ Dr.TATTOF Clinic ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับวันนี้ปรึกษาเรื่อง
พอดีหนูจะมาปรึกษาลูกชายสักมา6 เดือนแล้วค่ะจะมีวิธีการไงที่ช่วยน้องลบรอยสักคะ
ครับผม ครับคือรอยสักของน้องนะครับเป็นรอยสักที่เกิดจากการสักแบบใช้มือสักนะครับดังนั้นรอยสักพวกนี้ไม่ค่อยเข้มมากครับนะการรักษาของเราเนี่ยเราจะใช้กลุ่มพวกเลเซอร์ในการรักษานะครับนะซึ่งณตอนนี้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการรักษาก็คือตัว
ใช่ค่ะ อ่า
PicoWay นะครับที่เป็นเลเซอร์ที่เฉพาะสำหรับในการลบรอยสักโดยเฉพาะนะครับข้อดีของเลเซอร์ตัวนี้ก็คือมันเป็นเลเซอร์ที่มีความละเอียดเยอะที่สุดในโลกนะตอนนี้
ค่ะ
นะสามารถที่จะทำลายเม็ดสีนะครับโดยที่ไม่ทำลายผิวข้างเคียงเลยนะครับคือมันจะทำลายเฉพาะเม็ดสีแล้วก็เม็ดสีก็ค่อยๆจางหายไปนะจนหายสนิทเลยโดยที่ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยรอยสักเนี่ยก็จะทำประมาณ 8-12 ครั้งนะครับแต่ว่าของน้องเนี่ยรอยสักไม่เข้มมากผมคิดว่าอาจจะน้อยกว่านั้นอาจจะประมาณ 6-8 ครั้งได้ครับ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วมันจะมีรอยแผลเป็นนูนหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่หมอ
ข้อดีของเลเซอร์ตัวนี้นะครับก็คือไม่มีรอยแผลเป็นเลยนะครับเพราะว่าพลังงานเลเซอร์มันจะทำลายเฉพาะเม็ดสีอย่างเดียวนะไม่ทำลายผิวข้างเคียงนะครับก็หลังทำไม่มีแผลไม่มีเลือดออกนะครับก็จะแดงๆบริเวณที่เรายิงเลเซอร์เท่านั้นครับ
ไม่นูนไม่อะไรด้วยใช่ไหม
ไม่นูนเลยครับ
แล้วถ้า ผมพาลูกค้าคนอื่นมาลบเงี้ยเป็นรอยสักสีเป็นรอยสักเครื่องอย่างของผมเงี้ย
อืม
มันสามารถลบได้ไหมฮะถ้าสมมติอย่างของผม
สามารถลบ ครับตอนนี้เราสามารถลบได้ทุกสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำเข้มนะครับหรือว่าเป็นสีอื่นๆนะเมื่อก่อนเนี่ยอย่างเช่นสีฟ้าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ลบยากที่สุดแต่ณตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเขาออกแบบตัวหัวที่ใช้ในการลบสีโดยเฉพาะแต่ละสีเนี่ยก็จะมีหัวเฉพาะของมันในการลบเพราะงั้นเนี่ยสามารถที่จะลบได้ทุกสีนะครับโดยที่ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะครับแต่ว่าในกรณีถ้าเป็นสีดำแบบเข้มๆแบบนี้เนี่ยจำนวนครั้งที่ลบก็อาจจะเยอะขึ้นหน่อยนะครับเยอะกว่าตัวนี้ครับ
อืมแล้วระยะเวลาของแต่ละรอบเนี่ยต้องเว้นห่างกันนานแค่ไหนครับ
โดยปกติเราจะรอให้ผิวฟื้นฟูนะครับประมาณ 1 เดือนนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เรายิงไปแล้วเนี่ยพลังงานเนี่ยมันจะเข้าไปทำลายเม็ดสีก่อนนะครับพอเม็ดสีแตกละเอียดปุ๊บร่างกายเราจะสร้างเม็ดเลือดขาวมาแล้วก็กัดกินเม็ดสีเหล่านั้นเนี่ยขับถ่ายออกไปทางต่อมน้ำเหลืองอุจจาระปัสสาวะออกไปนะครับจะค่อยๆจางจนครบ1
อ่า อืม
เดือนพอ1 เดือนจางเต็มที่เราก็ไปยิงครั้งที่2ครับ
อืมมันเคยมีคนแพ้อะไรพวกนี้ไหมฮะ
เลเซอร์เนี่ยไม่ใช่สารเคมีเพราะงั้นเนี่ยไม่แพ้นะครับหลังจากยิงปุ๊บมันจะทำลายเม็ดสีเลยนะครับแล้วร่างกายจะค่อยๆขับไปเพราะงั้นเลเซอร์ไม่มีโอกาสที่จะแพ้เลยครับ
ก็คือไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังแน่นอน
ไม่อันตรายเลยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเลเซอร์ในกลุ่มพวก Q-switch นะหรือว่า CO2 พวกนี้พลังงานมันจะเป็น nanosecond ซึ่งมันจะใหญ่นะฮะมันจะดูดซึมน้ำรอบผิวด้วยเพราะงั้นหลังยิงเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแผลน้ำเหลืองไหลนะแล้วก็ต้องทำแผลนะครับแต่ณปัจจุบันตัว PicoWay เนี่ยเป็นเลเซอร์ที่มีความละเอียดแล้วก็เจาะจงกับตัวเม็ดสีไม่ทำลายผิวข้างเคียงเพราะงั้นเนี่ยไม่มีแผลนะครับดูแลง่ายมากแค่แดงๆหลังทำนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
อืม โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวผมฝากน้องด้วยนะครับพี่
ครับ ได้เลยครับ อันนี้ไม่ยากเลยนะฮะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ครับ
มาเริ่มลบรอยสักกัน เดี๋ยวให้ทายาชาก่อนนะ
โอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ลบรอยสักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีอะไรถามพี่หมอไหม
พี่หมอคะแล้ววิธีการดูแลหลังลบรอยสักนี้ต้องดูแลยังไงคะ
ครับ
ครับดูแลง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่า เลเซอร์ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้เกิดแผลจะแค่แดงๆเฉยๆเราจะให้งดโดนน้ำ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็พยายามเลี่ยงแสงแดดนะครับประมาณ 1 สัปดาห์ผิวจะค่อยๆคืนเป็นปกติละหลังทำเนี่ยจะมีแดงอยู่ประมาณสัก 3-5 วันนะครับเดี๋ยวที่นี่เราจะมียาที่ช่วยลดเรื่องการอักเสบแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อให้ทาต่อเนื่องประมาณ 7 วันนะครับแล้วก็ยาเนี่ยเก็บไว้ใช้ในครั้งหน้าต่อไปได้เลยนะครับ
เพราะอะไรถึงห้ามโดนน้ำ24 ชั่วโมงพี่หมอ
จริงๆแล้วเราป้องกันเรื่องการระคายเคืองแต่ด้วยความที่มันไม่ได้มีแผลอยู่แล้วอะครับแต่ว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปถูสบู่หรือไปโดนน้ำนะเกิดแผลมีการระคายเคืองอาจจะมีการอักเสบตามมาได้เราก็เลยเลี่ยงไว้ก่อนในประมาณ24ชั่วโมงแรกครับ
ถ้าแม่ใช้ล้างจานนี่ไม่ได้เลย
อย่าพึ่งดีกว่าครับเพราะว่าน้ำยาอะไรบางทีมันจะระคายเคืองกับผิว
ถ้าจะอาบน้ำก็เอาวัสลีนพอกไว้ได้ไหม
จริงๆควรจะเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่านะครับ
ไม่ ให้โดนน้ำเลย
ไม่ให้โดนน้ำประมาณ24ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
โดนแดดก็ไม่ได้โดนได้นิดหน่อย
แดดเนี่ยต้องเลี่ยงโดยประมาณ1สัปดาห์นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลายิงเนี่ยผิวมันจะมีการอักเสบแดงๆถ้าเกิดเราไปโดนแสงแดดเนี่ยผิวตรงนั้นอาจจะคล้ำแล้วก็เป็นสีดำขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงแดดดีเนี่ยแผลที่หลังทำเลเซอร์เนี่ยก็จะสวยมากครับ
แต่พอหลังจาก1 วันแล้วก็สามารถฟอกสบู่ได้
ฟอกสบู่โดนน้ำเลยตามปกติเลยครับ
ครับ รักษาแผลปกติ
ครับผม
ก็ทายาปกติ
ทายาเช้าเย็นปกติได้เลยครับ
อืมโอเคครับงั้นขอบคุณพี่หมอมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะก็ท่านใดที่สนใจที่จะลบรอยสักนะ ผมก็ขอฝากคลินิก Dr.TATTOF ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ก็สามารถลบได้ทุกแบบทุกขนาดทุกสีไม่มีรอยแผลเป็นนะ ลบด้วยโปรแกรม PicoWay Laser นะครับ รอยอดีตของทุกคนอ่ะสามารถลบออกไปได้ คือถ้าแบบแขนอย่างผมอย่างเงี้ยเนี่ยที่แบบรอยดำๆเยอะๆอย่างเงี้ยสามารถลบให้เป็นผิวปกติได้เลยแบบมันสามารถลบได้ทุกสีทุกแบบทุกขนาด ไม่มีรอยแผลเป็นแบบว่า แขนใหญ่ๆอย่างผมแบบว่าดำๆอย่างเงี้ยก็สามารถลบได้ ไม่มีรอยแผลเป็น เต็มหลังก็สามารถลบได้นะ ไม่มีรอยแผลเป็นเลย ยังไงก็ขอฝาก Dr.TATTOF ไว้ในอ้อมใจด้วย ก็พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ ก็ทาง Dr.TATTOF เขามีพิเศษให้ gift voucher ส่วนลด 1,000 บาท ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์เพจของ Dr.TATTOF แล้วก็ส่งไปที่ inbox ท่านจะได้ gift voucher ส่วนลด 1,000 บาท สำหรับ 20 ท่านแรกเท่านั้นนะ 20 ท่านแรก ก็รีบๆเลยนะครับ ส่วนลด 1,000 บาท โอเค รู้เรื่อง